โอ้โห นี่สั่งมาเพื่อคุณผู้ชมช่องเอียงซ้ายเลยนะฮะ จัดเต็มครับผม หัวปลานะครับ มาใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับปลาไหลย่างซีอิ๊วนะฮะ คุณจะกิน 4-5 ตัวกินไหวก็กินไปเลยนะครับ กุ้งดองแซลมอนดองนะครับ นี่ก็ไม่อั้นนะครับ สั่งไปเลยครับ กินให้จุกครับผม คุณสั่งไปเลยครับ นี่เรามาเน้นตัวนี้ ข้าวหน้าไข่ปลาแซลมอนนะครับ มาละห้ามพลาดนะครับผม นี่คือวากิวสไลด์ย่างใบโอบะนะฮะ นี่ครับเขาก็จะมี เตาแบบนี้มาให้นะครับ แล้วก็วางไปเลย ร้านโอชิเน่นะครับ เป็นบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นนะครับ มีทั้งซูชิ ซาซิมิ ชาบู แล้วก็เนื้อ โอ้ มีครบทุกอย่างเลยนะครับ ผมรับรองว่าคลิปนี้คุณต้องจุกแน่ๆครับผม ไป เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในร้านกันครับ ทางร้านพี่เนี่ยเป็นอาหารสไตล์ไหนครับ
เราเน้นบุฟเฟ่เป็นหลักเลยครับแล้วก็มี à la carte ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ à la carte
มีราคาเท่าไหร่บ้างพี่
ตอนนี้บุฟเฟ่นะครับเริ่มที่290 บาทนะครับ550 บาทแล้วก็ 1,150 บาทครับ
ก็คือกินไม่อั้นเลยใช่ไหมพี่
กินไม่อั้นครับ2 ชั่วโมงเต็ม
นั้นเราเริ่มจากราคาถูกที่สุดก่อน
ราคาถูกที่สุดเนี่ยจะเริ่มที่290ครับอันนี้เป็นเซตที่แบบย่อมเยา
ครับผม
มีแบบของทานเล่นมีข้าวแกงกะหรี่มีโรลมียำนะครับมีพวกเกี่ยวกับสลัดนะครับบางตัวคือง่ายๆว่าสำหรับแบบมินิมอลมาแล้วแบบเบาๆนะครับไม่เน้นของหนักมาก
อันนี้คือในส่วนของเซ็ต550
ใช่ครับเซต550ครับเดี๋ยว
เป็นบุฟเฟ่
บุฟเฟ่ไม่อั้นเมื่อกี้เราไปซาซิมิก่อนเลยไหมครับมาซาซิมินะครับซาซิมิของร้านเราเนี่ยผมให้ดูเลยครับความคุ้มค่าของมันเนี่ยอยู่ที่ซาซิมิชุดนี้เลยก็คือมีทั้งหมด6ชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาเนื้อขาวนะครับปลาซาบะนะครับดองนะครับแล้วก็ตัวเป็นปลาแซลมอนเทานะครับเป็นปลาหมึกยักษ์นะครับทูน่านะครับอันนี้เป็นทูน่าเซียพริกไทยดำแล้วก็ปูอัดนะครับพรีเมียมของเราเนื้อล้วนๆนะครับ
อ่ะ ได้ครับได้ครับ ครับผม ครับ อ่า
สายสไลด์บางนะครับของทางร้านเรามีทั้งปลาสไลด์บาง2ชนิดคือเนื้อขาวและปลาแซลมอนครับกินกับคู่กับน้ำจิ้มพอนสึนะครับแล้วก็เป็นสาหร่ายนะครับไอโซนะครับกินด้วยคู่กันกรุบๆกรอบๆอร่อยนะครับซูชิ
ครับผม ครับผม อ่า ครับผม
ดูเลยครับซูชิของเรานะครับจะเริ่มที่ทูน่านะครับมีตัวแซลมอน burn นะครับ top ด้วยปลาไหลแล้วก็เป็นตัว top ด้วยเอ็นกาวะนะครับ
ครับผม
ตามด้วยไข่หวานแล้วก็ปลาหมึกยักษ์นะครับสุดท้ายก็มีเนื้อด้วยนะครับสายเนื้อก็ต้องห้ามพลาดเลยแซลมอน burn เนี่ยเราจะมีหลายสไตล์มากอยากให้ทุกคนมาลิ้มลองนะครับถัดมาโลเนี่ยของผมเนี่ยตามนี้เลย550มีทั้งหมด1
ครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 อย่าง
11อย่าง
ใช่ครับตัวที่ผมแนะนำเลยคือโลเอ็นกาวะ
เฮ้ยเอกวัคคืออะไรพี่
ให้ ผู้ชมดูได้เลยครับว่าเนื้อเนี่ย
ครับ
cover ครึ่งวงกลมเกินครึ่งวงกลมอีกครับคุ้มค่ามากแล้วก็สายแซลมอน
ครับผม
burn ต่างๆนะครับ burn ชีส burn มิโซะ burn ใส่ไข่กุ้งนะครับต่างๆ spicy นะครับซอส Enjoy Roll อันนี้ก็เป็นสูตรพิเศษสำหรับร้านเรานะครับต่อไปเราไปที่ชาบูใต
อ่า
้ นี่
มีอะไรบ้าง
เรามีทั้งน้ำดำที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เป็นน้ำใสนะครับที่เราเคี่ยวน้ำซุปเนี่ยประมาณ
ครับ
3 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มครับไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วสูตรไทยๆแซ่บๆซีฟู้ดนะครับแล้วก็เป็นตัวน้ำจิ้มสุกี้ที่เป็นสูตรของทางร้านเราโดยตรงนะครับ
ครับ ครับผม
เสิร์ฟพร้อมกับเนื้อสัตว์ครับอันนั้นเป็นสันคอหมูนะครับถัดมาเป็นเนื้อ brisket ออสเตรเลียนะครับอันนี้เป็นเนื้อสันในนะครับสายที่ lean ๆไม่ชอบติดมันนะครับ
อ๋อครับ
ของทะเลนะครับกุ้งสดปลาหมึกแล้วก็เป็นแซลมอนเสิร์ฟพร้อมมาคู่กับผักรวมนะครับมีเต้าหู้มีเห็ดมีเส้นบุกนะครับให้ทุกคนได้ลิ้มลอง
ยังอยู่ในเซ็ตของ550
ใช่ครับยังอยู่ในเซลมอน50เราต่อเลยครับตอนนี้มาแรงเลยครับก้อยแซลมอนครับ
ของทานเล่นพี่ อ่า
สำหรับสายดิบชอบแบบไทยๆก้อยแซลมอนหอมข้าวคั่วหอมพริกคั่วนะครับต่อมาเป็นยำไทยนะครับทูน่ายำไทยปลาหมึกยักษ์และยำไทยปลาแซลมอนต่อมาเป็นพวกของทานเล่นนะครับทานเล่นเนี่ยจะเริ่มมาตั้งแต่พวกไข่หวานนะครับเกี๊ยวซ่าชีสนะครับปีกไก่นิวออร์ลีนนะครับน่องไก่ปลาหมึกทอดนะครับหรือคาราเมลี่ตามด้วยขนมครกญี่ปุ่นแล้วก็เฟรนช์ฟรายชีสนะครับของหนักและต่อไปจะเป็นอูด้งผัดซีฟู้ดนะครับ
ครับผม อ่า ครับ ครับผม
ข้าวหน้าแกงกะหรี่เนื้อของเรามีเนื้อตุ๋นที่เป็นเนื้อ brisket แล้วก็เป็นตัวหมูทอดทงคัตสึอันนี้เทมปุระนะครับโมริก็คือจะเป็นผักทอดแล้วก็กุ้งทอดนะครับเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มเทมปุระฝนด้วยขิงฝอยแล้วก็ไชเท้าปลาซาบะย่างซีอิ๊วเนื้อสไลด์ย่างเกลือเส้นโซบะนะครับเสิร์ฟพร้อมกับกุ้งเทมปุระที่อยากให้ทุกคนลิ้มลองเลยคือหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วร้านเราเพราะเป็นสูตรพิเศษเคี่ยวนานมากกว่า3ชั่วโมงนะครับมาแล้วต้องกินมาแล้วต้องลิ้มลองก็คือปลาแซลมอนดองนะครับซอสเนี่ยเป็นสูตรพิเศษน้ำดองของเรานะครับแล้วก็เป็นกุ้งขาวไซส์
ครับผม ครับ ครับผม
31-40 นะครับที่เราสั่งสดจากฟาร์มเลยเสิร์ฟคู่กับข้าวญี่ปุ่นร้อนๆนะครับแล้วก็เป็นสาหร่ายแผ่น
ส่วนราคาอีกหนึ่งราคาก็คือ
1,150 บาทบวกๆนะครับ
ได้อะไรเพิ่มมาอีกอะพี่
ได้อาหารเพิ่มขึ้นมาอีก67 เมนู
เรารวมโต๊ะเมื่อกี้แล้ว
ทั้งหมดของชุดเมื่อกี้
อ่า
รวมกับข้างหน้านี้บางส่วน
อ่า บางส่วน
แปลว่ายังไม่หมด
ยังไม่หมด
<laughs> เริ่มจากไฮไลท์เลยนะครับ
อ่า
1,150 เนื้อย่างใบโฮบะนะครับตัวนี้เป็นเนื้อวากิวสไลด์ความหนาประมาณไม่เกิน2มิลนะครับย่างบนใบโฮบะ top ด้วยไข่ปลาแซลมอนต่อมาเป็นวากิวย่างใบโฮบะตัวนี้จะต่างจากตัวเมื่อกี้ตรงที่ว่าตัวนี้จะเป็นชิ้นออกแนวลักษณะสเต็กเสิร์ฟคู่กับซอสตัวพิเศษจากร้านเรา top อยู่ด้านล่างนะครับ
ครับผมตัวนี้ที่พี่บอกว่ามาต้องห้ามพลาดใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้ห้ามพลาดเพราะมันเป็นไข่ปลาแซลมอนเป็น
อะไรครับพี่
pink salmon ถ้าคนเป็นสายญี่ปุ่นจริงๆ pink salmon เนี่ยเป็นไข่ปลาที่คุณภาพดีที่สุดตัวนี้เสิร์ฟไม่อั้นเหมือนกันครับถัดไปเป็นข้าวหน้าเนื้อวากิวไข่ออนเซ็นถัดมาพลาดไม่ได้เลยคือปลาไหลย่างทั้งตัวให้ทั้งตัวเลยครับใครมากินร้านเราเราให้ทั้งตัวปลาไหลย่างส่งตรงจากญี่ปุ่นนะครับถ้าสมมติคุณมาเนี่ยคุณกิน2ตัวคุณก็คุ้มแล้วตัวนี้เป็นเมนูใหม่เพิ่งออกมาได้ไม่เกินเดือนกว่าๆ
ครับผม
ก็คือเป็นตัวหอยเชลล์ย่างมันปูนะครับย่างบนเตาถ่านเดือดพอประมาณเรากินได้เลยไฮไลท์ของเราคือมันปู ล้วนๆตัวนี้เป็นมันปู 100% เลยนะครับเป็นอย่างเดียวที่เราจำกัดเราต้องบอกก่อนจำกัดคนละ2กระดอง
อ๋อคนละสองกระดองนะครับ
ใช่ครับแต่ผมมีความลับนิดนึงมาบอกถ้าคุณอยากกินมันปูคุณสามารถสั่งหอยเชลล์ย่างมันปูได้เพราะมันคือมันปูตัวเดียวกัน
อ๋อแต่ตัวนี้ก็คือ
ตัวนี้เราจะแบบเป็น signature นิดนึงว่าขอเป็น 2กระดองนะครับต่อท่านหนึ่ง
อ๋อ ได้โอเค
โอเคครับ
ครับตัวนี้ก็น่าสนใจครับพี่
มาเลยตัวนี้เด็ดตั้งแต่เปิดร้าน
ครับ
หอยเชลล์ย่างเนยกระเทียมครับ
โอ้โห
อันนี้คือเราย่างบนเนยกระเทียมที่เราเนี่ยเอาไปทำเป็นสูตรของเราเอากระเทียมกับเนยเนี่ยไปปั่นใหม่ทำใหม่นะครับให้มันเป็นมีกลิ่นมี
ครับ
flavor ที่ดีขึ้นนะครับสายซาซิมิเมื่อกี้ที่เรากินได้ทั้งหมดแล้วจ่าย 1,150 รวมอันนี้ได้ครับมีปลาฮามาจิครับให้ดูความสดนะครับสีของปลาฮามาจินะครับถัดมาเป็นตัวหอยโอตาเตะหอยโอตาเตะเนื้อขาวๆถัดมาเป็นกุ้งอาร์เจนตินาครับแล้วปิดท้ายด้วยหมึกหอมซาซิมิซูชินะครับเริ่มต้นด้วยซูชิหอยโอตาเตะครับปลาหมึกสดนะครับซูชิปลาฮามาจิแล้วก็อาร์เจนตินากุ้งอาร์เจนตินานะครับปิดท้ายด้วยมาแอบอยู่ชิ้นหนึ่ง
ครับ อ่า อ่ะซ่อนอยู่ข้างล่างนี่
<laughs> เพราะว่าแพงไงครับ
แพงของแพงก็อยู่ข้างล่างอะไรพี่
ซูชิเอ็นกาวะครับหรือซูชิขี้ปลาตาเดียวตัวนี้เป็นสเต็กวากิวครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหั่นให้ดูเลยว่า
เอ็นเขาวะ ครับผม ได้เลยพี่
ความแทรกมันของมันเป็นยังไงนะครับสำหรับสายวากิวนี่ครับ
อ่า นะฮะ
นี่เลยครับ
ข้างในก็จะ
อันนี้เป็น medium rare ครับแล้วก็ไปนู่นเลยครับอันนี้เป็นตัวซอสพิเศษของร้านเราคือเป็นตัวต้นหอมนะครับปั่นสูตรพิเศษรวมกับซอสทาท่าครับเวลาทานเนี่ยผมแนะนำเลยให้คลุกนิดนึงแล้วก็นำวากิวชิ้นเมื่อกี้นะครับ
อืม ครับผม
จิ้มครับ
อืมแบบนี้นะครับ
ความฉ่ำนะครับ
อืม
มาอันนี้ครับของดองเป็นกุ้งอาร์เจนตินาครับ
กุ้งอาร์เจนตินาดอง
กุ้งอาร์เจนตินาดองนะครับ
อ๋อ
ตามด้วยหอยโอตาเตะดองครับความพรีเมียมที่มันมากกว่า550แล้วก็ตามมาด้วยนะครับหอยนางรมดองหอยนางรมพอนสึและหอยนางรมทรงเครื่องทั้งหมดนี้ก็ยังเป็นบุฟเฟ่ที่ไม่อั้นเหมือนเดิมครับ
อันนี้ก็ไม่อั้นนะพี่
ไม่อั้นเหมือนเดิมครับตามมาครับสายเนื้อยังวนอยู่ที่สายเนื้อเพราะว่าเรามาแล้วสายเนื้อนี่วากิวทาทากิรู้ไหมครับวากิวทาทากิคือการเอาวากิวนะครับไป
มาครับ
sear ในกระทะด้วยไฟแรงและด้านในเป็น rare อยู่
ครับ
เสิร์ฟพร้อมกับขิงฝน
อืม
กระเทียมหอมหัวใหญ่นะครับแล้วกินคู่กับซอสพันสึครับอยากให้ทุกคนได้มาลิ้มลองจริงๆกับวากิวทาทากิซูชิวากิวนะครับอันนี้ผมให้เปรียบเทียบเลยว่า
อืม
วากิวใหญ่ขนาดไหนคือ
ดูมือพี่เขา
ความยาวเนี่ยเท่ากับมือผมเลยนะครับแล้วก็มี2สไตล์นะครับตอนนี้ก็คือว่ามีทั้ง
ครับ
top ด้วยมันปูและ top ด้วยน้ำมันเห็ดทัฟเฟิลนะครับ2ตัวนี้เป็นตัวเด็ดอันนี้เป็นตัวสาหร่ายห่อด้วยหอยนางรมโฮตาเตะนะครับ
อ่าครับผม
มีทั้งหมด4สไตล์นะครับสไตล์แรกเนี่ยเป็นตัว
ครับผม
top ด้วยปลาไหลนะครับอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าเราจะใช้ไข่กุ้ง top ด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
อันนี้ top ด้วยมันปูเยิ้มๆเลยครับ
ครับผม
ไข่ปลาแซลมอน pink แซลมอนนะครับความคุ้มค่าและพรีเมียมปิดท้ายด้วยไข่กุ้งครับ10คำผมก็เสิร์ฟ20คำผมก็เสิร์ฟพอมาร้านเราไม่กินถือว่าพลาดเป็นไอศครีมครับไอศครีม3สไตล์นะครับเริ่มที่เป็นนมฮอกไกโดนะครับอันที่2เป็นชาเขียวนะครับและอันที่3เป็น two-tone นะครับ
ครับผม
เนี่ยผมอยากให้ลูกค้าดูจริงๆว่าแบบความ เนียนของเขาเนี่ย
เนื้อเนียนๆเลย
เนียนจริงๆครับเนียนจริงๆนี่อยากให้ได้ลองจริงลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาดูเมนูได้ในเพจของเรานะครับเดี๋ยวไงผมฝากไว้ด้วยเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้านะครับปิดที่ 4 ทุ่มนะครับไม่มีวันหยุดครับเปิดทุกวันเบอร์โทรครับ092ครับ915 9911 หรือเบอร์ 034 100 787 ครับร้านของโอชิเน่นครปฐมเนี่ยตั้งอยู่เส้นหลังโรงแรมเวลนะครับติดกับโรงแรมโฮปอินครับก็ขอเชิญชวนลูกค้านะครับมาสัมผัสบุฟเฟ่พรีเมียมไม่อั้น2ชั่วโมงนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลทั้งลูกค้าแถบทางราชบุรีทางเพชรบุรีนะครับกาญจนบุรีร้านเราเนี่ยนอกจากอาหารพรีเมียมแล้วเนี่ยบริการก็พรีเมียมครับ
นะเดี๋ยววันนี้ผมมาชิมต่อนะขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณคร
ได้ครับขอบคุณครับสัวัสดีครับ
บ นี่ครับหัวปลาแซลมอนนะฮะมาใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อแน่นๆสดมากนะฮะรสชาติแบบกลมกล่อมอะหอมหวานเค็มปลายๆนะฮะโอ้ยดีจ้ะกุ้งดองแซลมอนดองนะครับนี่ก็ไม่อั้นนะครับสั่งไปเลยครับกินให้จุกครับผมมาพร้อมกับสาหร่ายแล้วก็ข้าวญี่ปุ่นนะครับผม มาในส่วนของซูชินะฮะนี่ก็ไม่อั้นนะครับคุณจะสั่งเท่าไหร่ก็สั่งไปเลยกินให้จุกๆไปเลยนะครับตัวนี้เป็นซูชิปลาแซลมอนแล้วก็ top มาด้วยปลาไหลนะครับผม มาในส่วนของโรลนะฮะก็มาในเซตแบบนี้จุกๆแบบนี้เลยนะครับนี่เรามากินของแพงดีกว่านี่โรลเอ็นกาวะหรือว่าที่เขาเรียกว่าขี้ปลาตาเดียวนะครับ คุณสั่งไปเลยครับนี่เรามาเน้นตัวนี้นี่สั่งไปเลยไม่อั้นจุกๆครับนี่ฮะ ซูชิวากิว top มันปูกับซูชิวากิว top น้ำมันเห็ดทัฟเฟิลนะครับเราก็ต้องกินมันปูดิเนาะ หอมมันปูตัวเนื้อนุ่มมันโอ้โหอันนี้ลงตัวมากนะครับอร่อยอร่อยเลยข้าวหน้าไข่ปลาแซลมอนนะครับมาละห้ามพลาดนะครับผมแบบว่าไข่มาแน่นๆแบบนี้เลยคุณโปะมาแบบนี้เลย นี่ครับปลาไหลย่างซีอิ๊วนะฮะคุณจะกิน 4-5 ตัวกินไหวก็กินไปเลยนะครับ ตัวซอสเข้มข้นมากหอมหวานนะครับเนื้อนี่แน่นๆเลยนะครับนี่คือวากิวสไลด์ย่างใบโอบะนะฮะนี่ครับเขาก็จะมี เตาแบบนี้มาให้นะครับแล้วก็วางไปเลยเดือดเดือดควันขึ้นแบบนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวชิมมันปูสักอย่างครับ2กระดองต่อ1ท่านเท่านั้นนะครับมันปูย่างนะครับอันนี้นะฮะ เข้มข้นนะครับหอมมันปูมากแล้วก็ข้างในก็จะมีพวกไข่กุ้งเนี่ย โอเคครับร้านโอชิเน่นครปฐมนะครับคุณมาได้เลยครับบุฟเฟ่จุกๆแบบนี้นะครับอาหารนี่เกรดพรีเมียมนะครับคุณภาพดีมากของสดมากนะครับมาได้เลยครับคุ้มสุดๆครับผมวันนี้ขอบคุณที่รับชมช่องเอียงซ้าย Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ